คุณไม่จำเป็นจะต้องฉลาดกว่าคนอื่นนะ คุณแค่ต้องมีวินัยกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง อีกอันหนึ่งมาจากอริสโตเติลครับ อริสโตเติลเป็นนักปราชญ์โบราณของโรมันของกรีกนะครับ เขาบอกว่าเราเป็นผลลัพธ์จากสิ่งที่เราทำซ้ำๆซ้ำๆทุกวัน เพราะฉะนั้นความยอดเยี่ยมไม่ใช่เกิดจากการกระทำหนึ่งครั้ง แต่มันเกิดจากการกระทำหลาย ๆ ครั้ง หรือที่เรียกว่า habit นั่นเองก็คือนิสัยหรือว่าวินัยนั่นเองครับ ทานดีหนึ่งมื้อไม่ทำให้คุณผอมเลยจริงไหมครับ อ่านหนังสือหนึ่งครั้งไม่ได้ทำให้คุณฉลาดเลย การเงินก็เช่นเดียวกัน ลงทุนหนึ่งครั้งไม่ได้ทำให้คุณร่ำรวยเลย แต่มันเป็นการกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับทุกๆวันเป็นระยะเวลาที่ยาวนานต่างหากนั่นแหละคือวินัย ผมอยากให้ตัวอย่างว่าวินัยมันมีผลกับทุกเรื่องไม่ใช่แค่กับเรื่องการเงินนะครับ เช่น ถามว่าคุณกินมื้อไหนแล้วคุณสุขภาพดีคำตอบคือทุกมื้อ ถามว่าอ่านหนังสือเล่มไหนแล้วฉลาดคำตอบคือทุกเล่ม เช่นเดียวกันครับ ถามว่าลงทุนครั้งไหนทำให้คุณร่ำรวย จริงๆคือต้องบอกว่าทุกๆ ครั้งรวมกัน ไม่ว่าจะลงทุนถูกหรือลงทุนผิดพลาดรวมๆกัน เลยทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวย โดยเฉพาะนักลงทุนทั่ว ๆ ไป วินัยสำคัญมากเลยครับ เพราะว่าเราจะพูดถึงเช่นการ ดี ซี เอ บ่อยๆ ใช่ไหม ดี ซี เอ ก็คือ Dollar Cost Averaging ก็คือหลายๆ คนด้วยความที่อาจจะไม่ได้ทุนหนามากจำเป็นจะต้องใช้วิธีนี้คือเฮ้ยลงทุนเท่า ๆกันเนี่ยทุกเดือนเงินเดือนออกนะเจียดก้อนหนึ่งเช่น พัน สามพัน ห้าพัน ทุกเดือนเนี่ยซื้อกองทุนดัชนีนะครับไปเรื่อยๆ ทุกเดือน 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 ทุกเดือนไป เป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ใครทำได้แน่นอนผ่านไป ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ต้องมีเงินมหาศาลแน่ๆนะครับแต่บางคนทำได้บ้างเป็นบางเดือนไงเดือนนี้ทำได้โอ้เดือนนี้ช็อตทำไม่ได้พอเป็นงี้ปุ๊บแน่นอนอนาคตก็ไม่เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นกับชีวิตคุณอย่างแน่นอน ต้องเข้าใจสมการนี้ครับ น้อยคูณนานเท่ากับมหาศาลครับไม่มีอะไรเลยที่ได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นจากการกระทำครั้งเดียว ภาษาอังกฤษของวินัยคือ self discipline ใช่ไหมครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือมีวินัยในตัวเอง จริงๆคำที่สำคัญคือคำว่าอะไรให้ไทยถ้าถามผมนะคือ self ครับ คือตัวเอง คุณต้องคุมตัวเองได้ เพราะวินัยเกิดจากการคุมตัวเองได้นั่นเอง